ป่ามี
เลี้ยวขวา
มีแบบว่าลูกลูกชายนามประธรรมเพิ่มอีกคนนะ
ป้าป่ายไม่ได้อึบใครเลยนะ
หน้าขวาล้อเดียว
เปล่าลูกชายในนามเฉยๆน่ะ
ใครเหรอ
เขามีนามว่า
โดนโดน
พาโบเอสโคบานะ
ฮะแป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะลูก ป้าปิดบอกกันชื่ออะไรนะ
พาโบเอสโคบา
พี่นับนะครับเผื่อรู้
ว่าไงลูกรัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก
มี
ป้าป๋ากำลังไล่เคสอยู่นะลูก
ป้าป๋ามีคนแทงหนูด้วยที่ร้านเสื้อผ้าน่ะ
ฮะ
แปด
มันแทงลูกเหรอ
ใช่หนูไม่รู้ว่าใครน่ะใส่ตัว
ย้อนไปทางตึกแดง
แบบว่าแค่จำได้ลางๆน่ะแค่ตัวอ้วนๆเฉยๆ
ตัวอ้วนๆใช่ไหมลูกป้าป๋ารู้ หัวแดงๆไหม
ขึ้นกำลังจะขึ้นเหินใหญ่
ประมาณนั้นนะคะ
อ๋อป้าป๋ารู้ลูก
ไกล
เดี๋ยวป้าป๋าจับแม่งได้เลยป้าป๋ากระทืบแม่งหนักๆเลยลูก ไม่ต้องห่วงโอเคนะ
ป้าป๋า
โอเค
ได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะป้าป๋า
ตึกขาว
โอ้โหโอ้โห
ๆที่เราคาด
ไอ้เหี้ยโหลมึงแทงลูกกู
ด้วยช่วยด้วยอาสามสองอยู่ด้านล่างอ่ะ
กูฉุนแล้วกูเปิดเพลงก่อน
ไปเลยไปเลยเต่าพี่ตามไม่อยู่
ที่นี่รับสมัครคนภาคเรือแข่งใช่ไหมเออรวมจ้างผมได้ไหมจ้างคือผมไม่มีงานทำน้องภาคเรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูด
ไอ้นี่มันเอลดีไอ้นี่มันเอลดี
โอเคยังไม่ได้ไม่มีเล่น
เอลดีเอล
อุ้ย
ยังไม่ใครมีการนัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่าการแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูมีมาใส่ในหัวหมูหรือจะเอาหัวหมูมาใส่ในหัวหมีหัวหมูหัวหมีเอาหัวหมีมาใส่ในหัวหมูแล้วไปผัดจะเป็นเห็ดหูหนูทหารถือปืนแบกปูนบกหมึกหมูหมึกกุ้งหมูหุ่นนึ่งหมึกละมุงมุงละจ้างจ้างกดดันกูจังจ้าง
ผิดคนโอ้โหแม่งลายเดียวกัน
แล้วมันสีเดียวกันลายเดียวกันโอ้โหเอ้ย
ไหนแล้วอ่ะพี่
ทำไมมันมีเอ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ
หมอ
แตกอ่ะเอาง่าย
ผมต้องการการรักษาแบบเร่งด่วนตะกี้ผมเจอคนร้ายประมาณแปดคนแต่ผมเอาล่วงหมดเลยคิดว่าไง
โอ้โห
ป้าป๋าเก่งมากเลยป้าป๋า
เปล่าป้าป๋าตกรถนะ
โห
ลูก
ค่ะป้าป๋า
มันขับรถอะไรอ่ะลูก
มันขับรถเอ่อไอไอไอรถที่ว่าป๊อกป๊อกกี้อะไรสักอย่างอ่ะ
ฮะ
เขาขับ buggy เขาขับรถกอล์ฟผมเห็น
รถกอล์ฟเหรอ
ใช่
คือโดนปล้นหมดเลยใช่ไหม
ไม่ปล้น
ไอ้เหี้ยอ้วนตัวเดียวเลยใช่ไหม
ตัวเดียวกำลังเถียงเรื่องใบเตยสั้นเสมอหูอยู่เลยอ่ะ
ไม่ใช่คนละใบเตย
นี่เขาชื่อใบเตยน่ะ
ก็ชื่อใบเตยไม่ใช่อาสยาม
ก็สิริบอกว่าอาสยามเขาบอก
อาซากุระ
หมั่นไส้มากเลยตอนสาวๆ
อันนี้ใบเตยอาซากุระเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อที่เป็นดารานี่
ไม่ใช่
เขาเป็นดารา
เพราะว่าสมองดีไหม
ดาราไหนวะ
ที่เราเล่นเรื่องรักแท้แพ้กินปากเธอใช่ไหม
อ่าครับ
ฮะ
โอเคครับโอเค
ใช่ปะ
รู้ด้วยเหรอ
เห็นไหมเราเป็นดาราพี่จำเองได้
ผมความ
ทำไมเป็นเราวะ
ลูก มันทำลูกได้ไงเนี่ย
ใช่มาถึงแทงแล้วสิริกำลังแบบ
หลังซ้ายแตก
ตกประเด็นเรื่องใบเตยสั้นเสมอหูเลยอะว่าทำไมสาวทำไมสาวๆตอนนั้นสิริใส่ไม่ได้สั้นเสมอหูอะ
แถวที่เบิกรถ
คนละใบเตย
แน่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 อะไรเนี่ยเพลงเนี้ยจำไม่ได้แล้วเพลงอะไรอะ
ใส่ป้าย
มันแน่นอกหรือเปล่า
แน่ดูสิ
มันแน่น
ไม่ใช่
อกต้องยกออก
ชมพูล้างมือสอง
ยิงแบกเอาเอาไว้นานไปเดี๋ยวนมถลอก
อยู่
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะป้าป๋า
ร้องอย่างนั้นเหรอวะ
หน้าอู่
รักน้ำรักปลา
ทางแลนเหลือง
รักตุ้ยนะคะ
อะไรไอ้ตุ้ยคือใครป้าป๋า
เลี้ยวขวาไปทางแลนแดง
ตอนนี้ลูกคุยกับใครอยู่เนี่ยป้าป๋างงไปหมดแล้ว
ไพมอลไปไหนแล้วไพมอล
ยัง
แลนแดงบังแลนแดง
บอกแล้วไม่คุยอะไรขนาดนั้น
พี่เจอแล้วพี่เจอแล้ว
โอเค
ซ้ายแลนแดง
รอได้ก็รอรอไม่ได้ก็ไปนะบอกแล้วฉันเป็นคนร้าย
หมด ที วีดำ
สุดยอดมากลูก
นั่นแหละ
อ่าผ่านหน้าโรงพยาบาลเก่า
เออแล้วก็สิริจะบอกว่าป้าป๋ามี
เลี้ยวขวา
มีแบบว่าลูกลูกชายนามประธรรมเพิ่มอีกคนนะ
ป้าป๋ายังไม่ได้อึบใครเลยนะ
หน้าขวาล้อเดียว
เปล่าลูกชายในนามเฉยๆน่ะ
ลูกไปเอามา
จากพ่อพ่อค้ายาไหมคะ
พ่อค้ายา
รายใหญ่ของประเทศ
จอห์นสันสเตทแฮม ลูกก็ต้องแก้สิว่านั่นเจสัน
นั่นมันเจสันค่ะไม่ใช่
โอเคโอเคใครเหรอ
เขามีนามว่า
โดนโดน
พาโบเอสโคบานะ
ฮะแป๊บแป๊บแป๊บนะแป๊บนะลูกป้าปิดบอกกันชื่ออะไรนะ
พาโบเอสโคบา
หายดีแล้วครับ
ป้าป๋าช็อกเลยเหรอป้าป๋าป้าป๋าอย่าช็อกสิป้าป๋าช็อกไปแล้วและจังหวะนี้
คุณ
พูดชื่อนี้คำเดียวช็อกไปเลย
คุณสิริ
ว่าไงใบเตยอาสยาม
คุณจะไปแจ้งความไหม
เออนายบันทึกภาพทันไหมล่ะ
ทัน
โอเคนายก็ไปแจ้งไว้
ลูก
ผมไม่มีโทรศัพท์
กระเป๋าอะไร
ป้าป๋าอยากบอกลูกตรงๆเลยนะ
หนึ่งสี่หก
ค่ะป้าป๋า
นั่นแก่กว่าป้าป๋าอีกนะ
ฮะ
แก่กว่าป้าป๋าอีก
แล้วคุณสิริมีใช้หรือเปล่า
ฉันมีน่ะฉันไปที่ตู้ก็เป็นแค่แบบพี่ชายนามประธรรมในนามของป้าป๊าน่ะเมื่อวานแบบทำพิธีสาบานตนแล้วน่ะเขาบอกว่าอยากได้รับ เอ ไอ เป็นน้องสาวได้
อันนี้คือป้าป๋างงมากเลย
คือคุยคือคุยเรื่องอะไรนะ
คือลูก คือ
มีการไหมครับ
ลูกมี
ไม่มีครับไม่มี
พี่หรือน้องนะ
พี่ชายค่ะ
พี่ชาย ซึ่งชื่อลุงพาโบ เอสซาลาโกบา
ไม่เอสโคบา
ที่มีลักษณะนิสัยเป็นเท่าทารก
บูบี้เคส
ใช่
ที่พี่จุกคือเคสก่อนเนาะ
เขาเป็นพี่ชายของลูก
อย่าบอกนะว่าเขาไปทำอะไรอีกแล้วนะป้าป๋า
คือเมื่อวานอ่ะป้าป๋าเพิ่งตามติดชีวิตแกเอง
โอ้ my god
คือคนอื่นเขากินแซนด์วิชสองหนึ่งนี่คือก็พอประมาณแล้ว แกเล่นสามหนึ่งเลย
ครับ
แกคนเดียว
สองมันไม่
ซัดทั้งแม่ทั้งลูก แล้วก็มีน้องของมีเพื่อนของลูกด้วย
โอ้ my god สามหนึ่งเขาเป็นคนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ
ตั้งแต่เมื่อวานน่ะแหละลูกป้าป๋าก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
โอ้โห พอแบบสาบานตนดื่มน้ำวิสุทธ์อะไรกันเรียบร้อย เข้าไปเลยเหรอทำต่อขนาดนั้นเลยเหรอ สิริเพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งเข้าใจอ่ะ
หมอครับผมเรียบร้อยแล้วครับ ผมช็อก
หมอนอนเตียงครับ
อยู่ๆผมก็มีลูกบุญธรรมเป็นเท่าทารก ผมเครียด ผมเครียด
ผมขอตัวไปแจ้งความก่อนนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ผมเป็นตำรวจเนี่ยแหละครับ
ครับ ฮะ
ตอนนี้ผมเป็นตำรวจอยู่
หมอนอนเตียง
น้าเป็นตำรวจเหรอครับ
ครับผม ผมเป็นได้ทุกอย่างเลยครับ
ตรงนี้ได้ไหม
แจ้งความตรงตรงสอนอครับผม
ได้
เดี๋ยวไปที่สอนอเลยครับ
ไปสอนอกันเถอะ
โอ้ป้าป๋าไมเกรนแดก เท่าทารกชัดๆ ลูก
ลมหายใจเข้าลมหายใจออกค่ะ
โอ้โห
ดอกไม้แบ่งบาน
ลูกแล้วทำไมอยู่ๆอ๋อคือเขาอยากได้ลูกเป็นน้องสาวเขาเหรอ
ดูเห็นเขาแบบว่ามีความห่วงใยและสิริก็มีความห่วงใยเขา
คือเขาเล่นแบบ step daddy กับ step mommy ไม่พอนี่เขาจะเอา step sister ด้วยเหรอ
โอ้โห step sister งั้นเราก็ต้องมาตามดูผลต่อไปนะป้าป๋าแต่หนูบอกป้าป๋าไว้ก่อนนะ
โอเคได้เลยลูก ได้เลยลูก
ไปเจอกันหน้าสอนอนะคะป้าป๋า
โอเคลูก
ยี่ห้าครับ
อ้าวไอ้ใบเตยไปไหนแล้ว
โอ้โห
ไอแป้ง
โอ้โห
มาก็ได้นะไม่มาก็ไม่เป็นไร
นั่นรุ่นพ่อแล้วลูก ลูกจะรับพี่หรือจะรับพ่อจ๊ะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปขายยาก่อน
แม่งทุก step เลยว่ะลุงแกยึดลูก
ไม่ทันแล้วพี่ออกมาแล้วดิ
โหดเหี้ยมอำมหิต
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake.